เราลงไปช่วยข้างล่างก่อน แต่ฉันเจอว่ะ อันนี้เหรียญที่หลวงปู่จองไว้ เหรียญที่หลวงปู่จอง ที่จะใส่ที่ พอออกไปไหมอะ ลุกออกไปวะไป ไปดิ ลุกไปตรงนู้น ไปได้ ลุก ไป เร็วไปเร็ว
สาธุครับ มันจะเป็นเอานะ สาธุ สาธุ ก็เยอะ ครับ อะไร
เอาโต๊ะตั้งตัวนี่ตัวเล็กอะ
แต่ทีนี้ขออนุญาตแค่ขานะ
ตรงนู้นน่ะตรงบันไดอะ
เราจะมาตรวจทดสอบทำให้ดีแก่แล้ว วันนี้ เต็ม 65 รุ่นนี้ไม่ได้ 66 วัน อันนี้ขอเนี่ยร่างกายไม่เป็นธรรมนะ ไม่ค่อยดีนะ ก็แต่วันนี้
สูงไว้
ท่านทั้งหลายได้มา มันโชคดีแล้ว
สูงต้องต่ำไปต่ำลงหน่อย
ทีนี้กูพระรักแรงนะกูพระรักแรง
สูงไปสูงไปเอาต่ำหน่อย
แต่ที่เราไปแล้วนะทำไมความหมายของพระรักของเราพระรักลูก นะ
สาธุนะครับ
เรียกว่าไม่ใช่พระรักหน้าทองพระรักหน้าทองของเราเองพระรักลูกทองมีหน้าลูกก็แค่หน้า มีทั้งลูกทั้งกายอาการทั้งสองครบแต่ที่ใดอยู่ตรงนี้คือประจุแล้ว แต่นี่มันต่อไปเป็นพิธีกรรมเราครอบพระลักษณ์หน้าทองนะก็เจอมันก็ครบหมดทุกอย่างเลย คือถ้าหากว่าพิธีใหญ่ก็ทำไม่ได้ ก็ตรวจนานใช้เยอะ ครอบไม่ได้นี่ไม่ใช่ว่าครอบเดียวมันใช้เวลาเยอะ
อ่ะพอละ
ต้องทำให้ทำให้ดีไม่ดีไม่ได้ทำให้ทำให้ดีก็ควรทำให้ทำให้ดีไม่ดีอย่าไปทำเขา
นี่มันจะขัด
หรือว่าบางท่านที่มาที่หลังก็ไม่ทราบว่า พระลักษณ์นี่คือใครนะ อย่างที่ในเรื่องเราเห็นว่าพระนามพระลักษณ์อย่างที่พระนามพระลักษณ์ พระรามพระลักษณ์ไปทางไหนต้องรู้ต้นธาตุ ต้นธาตุของพระรามก็คือพระนารายณ์ แบ่งภาคมาเป็นพระรามเพื่อมาปราบยักษ์ทศกัณฐ์ ส่วนพระลักษณ์ก็คืออนันตนาคราช นะเวลาจะบรรทมสิงเนี่ยพญาอนันตนาคราชมีพันเสียนนะพอโดนคนเนี่ยอยู่กลางสะดือมหาทะเล หรือตามสมุทร ให้พระนารายณ์ได้บรรทมทีนี้ว่าพระนารายณ์ไปไหน พระอนันตนาคราชตามไปด้วย เมื่อพระรามเมื่อพระนารายณ์มาเป็นพระราม